สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้อังคาร ยี่สิบเก้า ตุลาคม GoldAround ยังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันในหลากหลายแง่มุมนะครับ ทั้งในเรื่องของข่าวสารปัจจัยเรื่องของเทคนิคนะครับ วันนี้ราคาทองคำได้กลับมาดีดตัวแรงอีกครั้งนะครับ มาทดสอบ all time high ที่แถว สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์ ทิศทางหลังจากนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้ข่าวสารค่อนข้างจะเยอะ ประเด็นสงครามยังคงอยู่สัปดาห์หน้ามีทั้งเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐแล้วก็ประชุมเฟดด้วยนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำมากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ บูลเลี่ยนนะครับ มาดูถึงแนวทางการลงทุนกันว่าคุณวิโรสินีจะแนะนำยังไงได้บ้างนะครับ ราคาทองคำจะมีโอกาสทดสอบ สองพันแปดร้อย ดอลลาร์มากน้อยแค่ไหน ราคาทองคำไทย สี่หมื่นสี่พัน มีโอกาสทะลุหรือไม่พูดคุยกับทางคุณวิโรสินีเลยครับ สวัสดีคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
ทองคำฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับ เช้านี้ขึ้นทดสอบ all time high แต่ยังไม่ผ่านแนวโน้มเป็นไงครับ
เมื่อเช้าก็ขึ้นไป test สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด เนาะไม่ผ่าน
ครับ อืม
ย่อลงมา เป็นการย่อลงมาขึ้นรถของคนที่ไม่ได้ขึ้นรถเมื่อเช้า
อืม
ตรงบริเวณนี้ค่ะ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด เหรียญให้ขึ้นรถนะคะแล้วก็ไปรอ
อืมอือฮึ
test อีกรอบหนึ่ง เชื่อว่าถ้าเกิดขึ้น test อีกรอบหนึ่งน่าจะผ่านนะ
ครับ เอ่อ ถ้าผ่านแล้วไปได้ไกลแค่ไหนครับ
สองเจ็ดหกสิบห้า เป็นจุดสำคัญสำหรับวันนี้ ถ้าผ่านได้ไป สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า
สองเจ็ดแปดห้าเนาะ ปัจจัยหนุนตอนนี้คืออะไรครับคุณโรสินี
การคาดการณ์ตัวเลขแรงงานสหรัฐอเมริกาในวันพุธกับวันศุกร์เป็นแรงหนุนเชิงบวก เพราะว่าคาดการณ์ว่าตัวเลขจะออกมาแย่ทั้งคู่นะคะ
อือฮึ เรื่องตะวันออกกลางดีขึ้นไหมครับ
ตะวันออกกลางเนี่ยทำให้เปิดแกลบกระโดดลงในวันจันทร์ เพราะว่าเขาไม่ได้โจมตีโครงสร้างพื้นฐาน
อ่า ครับ
แล้วก็ไม่ได้โจมตีแหล่งพลังงานด้วย ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมตอนเช้าวันจันทร์ราคาถึงเปิดแกลบกระโดดลง แต่ว่าแกลบประเภทเนี้ยไม่น่ากลัว
อืม
มันไม่ใช่แกลบเพื่อการกลับตัวว่าเทรนขึ้นมันจบแล้วแต่เป็นแกลบที่เป็นประเภท
ครับ
common gap อะ แกลบที่สร้างจาก sideway พอเขาปิด
อ่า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 
gap เสร็จเรียบร้อยสร้าง pattern เสร็จเขาก็เลยเบรกเมื่อเช้าอะเขาเบรกสองเจ็ดสี่สองนั่นแหละ คือการเบรกหลังจากปิด gap แล้ว คือเบรกขึ้น
อือหือ ใช้เวลาปิดนาน <laughs> เพราะพี่คุณวิรินนะ เปิดจับตั้งแต่ช่วงเช้า ปิดเช้าอีกวันเลยนะคุณโรสินี
มันเป็น gap ที่เกิดขึ้นในเทรนขาขึ้น แล้วก็มีแรงขายมาค่อนข้างเยอะ มันก็เลยไม่แปลก แล้วอีกอย่าง gap ประเภท common gap อะ มันจะปิดภายในสามวัน วันไหนก็ได้
อืม
common gap เป็นประเภทนั้นค่ะ
ตัวเลขเศรษฐกิจสัปดาห์นี้น่าติดตามตัวไหนบ้างครับ เป็นพิเศษ
เออ เราจะเน้น non farm นะคะ non farm payroll
อืม
คาดว่าจะออก หนึ่งศูนย์แปด เค รอบที่แล้ว สองห้าสี่ เค เพราะฉะนั้นคาดแบบนี้เป็นบวก
ทำไมเขา ทำไมเขา format ไอ้ format forecast ต่ำมากเลยคุณโรสินี
ปกติเขาจะ forecast ต่ำอยู่แล้ว แต่ว่าโชคดีที่ว่ารอบที่แล้วมันออกมาค่อนข้างดี
มาสูงใช่ไหมอืม
การ forecast ต่ำแบบนี้ก็เลยเป็นแรง support เชิงบวกได้มากขึ้น
อืม
ค่ะ
พี ซี อี ล่ะครับ
พี ซี ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่
ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่เนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็อีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือเรื่องของผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ เมื่อเช้าหลายสินทรัพย์ก็ทำ all time high กันเหมือนกันนะคุณวสินี อย่างบิตคอยน์ไป
ใช่
เจ็ดหมื่น ทะลุ เจ็ดหมื่น ได้ ตรงนี้มันส่งสัญญาณอะไรยังไงบ้างครับ
ถ้าเป็นบิตคอยก็เป็นส่วนสัญญาณเชิงบวกอยู่แล้ว เพราะเทคนิคเขาไป หลังจากนี้ราคาบิตคอยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นเรื่อยๆนะคะ และอีกอย่าง
อืม
คุณถ้าเกิดคะแนนคุณทรัมป์นำเขาสนับสนุนเรื่องบิตคอยอยู่แล้ว
อืม
นโยบายคุณทรัมป์อะค่ะ
อือฮึแล้วทองคำ
แต่สกุลดิจิทัล
ทองคำจะตามด้วยไหมครับ
ทอง คำทองคำตามด้วยไหมทองคำมีเทคนิคเฉพาะตัวที่ราคามีโอกาสปรับตัวขึ้นสร้าง new high ได้ต่อเนื่องเหมือนกันแต่ว่าจะระวังช่วงการเลือกตั้งใกล้ๆอาจจะมีการอาจจะมีการ
อือฮึ
sell on fact บ้าง แต่เป็น sell on fact เพื่อขึ้น
อืม นี่คือในช่วงไหน ช่วงวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยเหรอครับคุณวสินี
ถ้าวันถ้าภายในสัปดาห์นี้ไป test สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ก็ถือว่าเก่งแล้วค่ะ
<laughs> ครับ
ซึ่งจุดนั้นเป็นจุดสำคัญเลย แปดสิบห้า เนี่ยเป็นตัวเปลี่ยนเทรนถ้า test แล้วเบรกได้โอเค โอกาสที่จะทะลุ สองพันแปดร้อย ไม่ยาก แต่ถ้าเกิด test แล้วเบรกไม่ได้การพักฐานแรงๆก็ยังมีโอกาส
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะพิจารณาวันต่อวันสัปดาห์ต่อสัปดาห์ แล้วค่อยมาดูการปิดของสัปดาห์อีกทีหนึ่งว่ายังปิดดีหรือเปล่า ถ้าปิดดีไปต่อได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นสัปดาห์ของการเลือกตั้งนะแต่ถ้าเกิดปิดแย่แล้วมีช่วงการเลือกตั้งดึงดอลลาร์ให้แข็งอ่ะเราต้องระวัง
อืมอืม
เพราะฉะนั้นวันศุกร์จะชัดเจนว่าเขาปิดยังไง
อืม อือฮึ อย่างนี้ในช่วงระหว่างสัปดาห์เองรับแถวไหนที่แข็งแข็งมั่งกันคุณวสินี
ถ้าเทรนมาขนาดนี้แล้วไม่ควรหลุดต่ำกว่า สองพันเจ็ดร้อยสิบห้า แล้ว
อืมก็คือก็
ถ้าหลุดคือมันจะทำให้ภาพวีคเสีย
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็คือให้ก็คือให้ยกยกโลขึ้นมาถูกไหมครับเพราะ
ใช่ต้องยกโลตาม
เพราะวีคที่แล้วมันสองเจ็ดศูนย์ห้าถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะก็คือไม่ควรต่ำกว่าสองเจ็ดอ่ะโอเค ตอนนี้คุณวินีบอกว่าให้ขึ้นลดลงสองเจ็ดสี่สองถูกไหมครับ
สองเจ็ดสี่สองคงไม่มาค่ะ เพราะตอนนี้มันสองเจ็ดสี่แปดต้องต้องขึ้นสี่แปดเพราะสี่สองมันเป็นรอบเช้ารอบเช้า
ไม่มาแล้ว
test ห้าเจ็ดเวลาเขาย่อเขาต้องยก low ขึ้น
อ่าฮะ
มันก็จะเป็นสองเจ็ดสี่แปดขึ้นรถแล้วรอ test ห้าเจ็ดอีกครั้งหนึ่ง test ได้ผ่านถือต่อไปหกห้าตรงนั้นแหละจะเป็นจุดที่เราจะพิจารณาว่าจะ take หรือไม่ take profit อีก
อ่าฮะคือถ้าเกิดไม่ทันสี่เจ็ดนั่นคือว่าไม่ทันแล้วไหมฮะหรือว่ายังยังสามารถขึ้นต่อได้อีก
ถ้าไม่ทันสี่สิบเจ็ดแล้วราคามันทะลุห้าสิบเจ็ดการไปขึ้นรถกลางคันมันมีความเสี่ยง
อืม
เพราะฉะนั้นคือสี่เจ็ด
อือฮึ
สี่เจ็ด สี่แปดเป็นแนวเข้า ถ้าหย่อนได้สามสิบห้ายังเข้าได้ยังถัวได้ แต่ไม่ควรต่ำกว่าสามสิบถ้าเราจะยกโลขึ้นไปกับเขานะวันนี้นะคะ
อืม อืม
ไม่ควรต่ำกว่าสามสิบส่วนคนที่บอกว่าถ้าเกิดเขามาสี่แปดระหว่างนี้เขาขึ้นไปเรื่อยๆแล้วไม่ทัน
อือฮึ
รอได้อย่างเดียวคือเบรกหกสิบห้าหรือเปล่า ตัวนั้นจะเป็นตัวบอกว่าถ้าคุณจะ follow buy ใหม่แต่ต้องบอกนะว่าราคามันจะสูงจากตรงนี้
อืม
ถ้าจะ follow buy ใหม่คือต้องเบรกหกสิบห้าเพื่อไปแปดสิบห้านั่นคือแนวเบรกใหม่
โอเคทองไทยครับไปยังไงต่อ
ถ้าเป็นทองไทยยังไปต่อนะ แนวต้านสำคัญอยู่ สี่หมื่นสี่พัน ถ้วนกับสี่หมื่นสี่พันสามร้อย
ครับ
และจุดสำคัญคือ สี่สี่สามร้อย ถ้าเบรกได้ไป สี่หมื่นห้าพัน ถ้วนเลย
โอ้ แรงอะตอนนี้คือได้ได้ได้ spot กับได้เงินบาทอ่อนช่วยเลยหรือว่าไงครับ
ใช่ใช่ค่ะ ตอนที่ spot เขา rebound บาทไม่แข็ง บาทแค่นิ่งๆ sideway ออกด้านข้าง
อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดหลุดจาก sideway ข้างไปแล้วบาทจะอ่อนอีก spot ขึ้นอีก ราคาก็ไปตรงนั้นได้เร็ว สี่หมื่นห้าพัน เร็ว
อ่าฮะตอนตอนตอนนี้ทองไทยขึ้นมาตามเทคนิคเหมือนกันถูกไหมครับ
ตามเทคนิคเลยค่ะ เพราะว่าทองไทยเนี่ยเขาเกาะขอบบนเมื่อวานเห็นว่าเขาย่อมาแค่ หกร้อยห้าสิบเนาะ
อ่านิดเดียวเอง
วันนี้จะยกฐานขึ้นมาเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ แต่ว่าถ้าเกิดเขาย่อยกฐานแบบเนี้ย มีโอกาสที่เขาจะไป test สี่หมื่นสี่พันสามร้อย ก็ง่าย
อืมอือฮึอืมแล้วบาทต้องไปแค่ไหนคุณวิโรสินี
แค่บาทเขาประเทประประคอง trend sideway ออกข้างในขณะที่ gold spot rebound เนี่ย ราคาก็ก็ test ได้ค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเค
ยิ่งถ้าบาทเขากลับอ่อนด้วย spot rebound ด้วย
อ่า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 
โอกาสทะลุมันง่ายเลยสี่สี่สามร้อย
มันง่ายเลย อืมอืมโอเคเดี๋ยวเกาะก็เกาะดูแนวรับแนวต้านนี้ไปก่อนกันนะคุณวิโรสินีเนาะถูกไหมครับช่วงนี้โอเคขอบพระคุณมากครับ
ใช่ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัท ชายนิ่งโกลด์ บูลเลี่ยน จำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้คุณวิโรสินีบอกแล้วครับเมื่อเช้าทดสอบ สองเจ็ดห้าแปด ถ้ามีการย่อแล้วกลับขึ้นไปรอบหนึ่งโอกาสที่จะผ่านมีสูงนะครับไปวัดกันอีกทีหนึ่งสองเจ็ดแปดห้าทะลุได้หรือเปล่าถ้าทะลุโอกาสทะลุ สองพันแปดร้อย ก็มีความเป็นไปได้นะครับช่วงนี้ปัจจัยทางเทคนิคหนุนข่าวสารก็หนุนตามนะครับตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญจับตาเรื่องของตัวเลขการจ้างงานในสัปดาห์นี้นะครับโดยเฉพาะนันฟาร์มวันศุกร์นะครับขณะที่ผลการเลือกตั้งอันนี้วิสัยก็ถือว่ามีความสำคัญมากทีเดียวนะครับที่จะส่งผลต่อราคาทองคำเพราะว่าสินทรัพย์หลายๆตัวก็ขยับบวกไว้นะครับหลังจากคาดการณ์ว่าโดนัลด์ทรัมป์มีโอกาสที่จะรับชัยชนะแต่ว่าต้องมาดูนะครับตอนนี้คะแนนยังสูสีมากเลยทีเดียวนะครับอันนี้คือข้อมูลที่โกเรายกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ